อัปเดตบ้านอีกจ้ะพี่น้องจ๋า <coughs> อันบ้านบ่ทันแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าอยากทำรั้วก่อน เพราะว่าหมาเข้าไปขี้มากเพื่อนๆ จ๋า <laughs> ดู <coughs> รั้วของเรา เราก็ทำเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันแตกต่างจากที่อื่นมั่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เราออกแบบกัน ให้เป็นช่องลมเฉยๆ นะจ๊ะ ตอนแรกจะทำทึบ แต่ไม่กลัวหายใจไม่ออก <laughs> ก็เลยทำเป็นช่องลมสวยๆ ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ คอมเมนต์ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ จ๋า คือเราชอบแบบนี้เนาะ คือไม่อยากทำให้เหมือนคนอื่นเขามา เพราะว่าบ้านหลังสองหลังเราก็เป็นแบบ <coughs> ทั่วไปเนาะ ที่เป็นกั้นแล้วก็มีรั้วเหล็กอะเนาะ อันนี้เราก็เลยทำให้มันแปลกแนว แหวกแนว แหวกแนวล่ะ <laughs> เรียกไม่ถูก ตอนนี้เราก็ก่อเสร็จ ฉาบเสร็จเนาะเพื่อนๆ จ๋า ฉาบเรียบร้อย แต่สีเรายังไม่ทำนะคะเพื่อนๆ เรารอบ้านเราเสร็จเราค่อยจะลงสีทีหลังเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็ทำเป็นรั้วเหล็กพอได้กั้นหมาหน่อยจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เพราะว่าหมาข้างเพื่อนบ้านเยอะมาก เขาเข้าไปขี้เนาะจ๊ะเนาะ เข้าไปขี้บ้านเรา เวลาทำงานเราก็เหม็นกัน ก็เทฟุตบาทด้วย กันสกปรกด้วยเนาะจ๊ะเนาะ ไหนๆ เราก็ทำแล้ว เราก็เลยทำให้เสร็จครั้งเดียวเลยจ้ะเพื่อนๆ คือตอนนี้คือรอปูกระเบื้องในบ้าน แล้วก็ติดกระจก ปูห้องน้ำ แล้วก็พวกสุขภัณฑ์ต่างๆ เนาะจ๊ะเนาะ รอจ้ะ เพราะว่าก็ให้ช่างรอก่อน ถ้าเราไม่ได้กลับ ช่างก็จะดำเนินงานไม่ได้
ฮะ กลับเที่ยง กลับเที่ยง
แฟนเขาอยากดูด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้ะ เหล็กกันหมาเราก็เรียบร้อยจ้ะ เอาไว้บ้านเสร็จเราค่อยจะลงประตูอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเนาะ รอให้บ้านเสร็จก่อน ก็เรามีสัญญากันอีกปีหนึ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ๋า เราไม่รีบ เราค่อยๆ ทำไป เพราะว่าเราอยากลงไปดูด้วย อันนี้ก็ถนนเข้าบ้าน ถนนไปบ้านน้องด้วยจ้ะเพื่อนๆ ให้น้องเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้เหมือนกัน บ้านเราก็จะประมาณนี้ สองชั้น สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวจ้ะเพื่อนๆ จ๋า ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็ก กำลังดีเนาะเพื่อนๆ จ๋า คือเราไม่ได้ขยายห้องใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เป็นสองชั้น แต่ว่าเราไม่ได้ขยายห้องใหญ่ เพราะว่าพื้นที่เรามันหน้ากว้างมันไม่สมดุลกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าถ้ายาวมันโอเค หน้ากว้างไม่ได้ เราขยายบ้านไม่ได้เลยจ้ะ <coughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ รอชมตอนเสร็จนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็รอดูตอนที่เราเสร็จเรียบร้อย เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะ เราไปทุกครั้งเราก็ได้ถ่ายมาอัปเดตให้พี่น้องดูทุกครั้งจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหลังไอ้ข้างๆที่เราจะลงแบบอุปกรณ์ห้องน้ำเนาะจ๊ะเนาะ น้ำทิ้งน้ำดีน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจ้ะโรงจอดรถเรา โรงจอดรถก็ใหญ่พอสมควรนะเพื่อนๆจ๋าจอดได้ประมาณ 4-5 คันนั่นแหละ อันที่เห็นหลังคาอยู่นั่นคือบ้านของน้องสาว จริงๆเราทำสูงนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าเขามาทำถนน ถนนมันสูง คราวนี้บ้านเราเลยต่ำบ้านเราเลยต่ำเลยเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเราทำก่อน ถนนที่เขาจะมาทำเนาะถนนดำอ่ะเขามาที่หลัง เขาทำสูง เราไม่ใช่ว่าจะตั้งใจทำบ้านสูงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราทำเท่ากับถนนเขา แต่สูงกว่าถนนมานิดเดียวเผื่อไว้บ้านน้องสาวก็เลยเป็นต่ำไปเลย ที่จริงแล้วเราทำสูงกว่าถนนเมื่อก่อนนะเพื่อนๆ แต่ว่าพอเขามาทำถนนดำเนาะเขาก็เลยทำถนนสูง เราก็เลยเป็นแบบว่า เห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นะเพื่อนๆจ๋าถ้าเราไม่ทำสูงถนนทำสูงกว่าถนนดำบ้านเราก็จะท่วม แต่ว่าตอนนี้คือบ้านน้องสาวไม่มีปัญหานะคะเนาะเราทำน้ำออกมาถนน ทุกคนก็อยู่แบบสบายใจจ้าขอบคุณนะคะ